เดียวบาดนี้
สวัสดีค่ะตาชาญมาคุยกับตาเหมือนนะคะ
เพราะว่าฝันเห็นตาจะกล้วยจะกล้วยมันขึ้นใน กล้วยแตนหัวมันพ่อผม โอ้ยมันบ่ถือ
มันคนมันมักบ่คือกันไง
มันมาบ่คือกันตีบ่เอามือนั่นเด้
ทำไมแบตหมดเนี่ย
ข่อยฝันเห็นปลาสองตัวมันบ่อยู่ในน้ำข่อยไปตี12
เอ้าทำไมอ่ะ มันอยู่
เออ ตี12บัดไปออกหยังออก28ปลาสองตัว
ใช่ไหมเป็น
ว่าตายว่ะมันเสียงูอีกแล้วกูก็ดีว่าตีเลขบ่ถือ
อันคอยลืมความฝัน
ดวงมา
ล้างขยะยัง
ถ้าแม่นสันงวดนั่นคอยได้สองต่อ
ล้างขยะยัง
อันสุดมันออกอัน307น่ะ คอยฟันไปฟันไปได้เอาปืนชนิดนั้น ยิงนกว่าโถมันบินมายิงถือปีกตกลงมามันนี่ลืมซะลืมโตคอยชื่อ03นั่น บัดนี้มากู คือลืมตัวนั้นบัดนี้
เอ้า เจ้าว่าจังซี่บ่แม่นมันสิเป็น0 01 03บ่
จักแล้วเขาว่า
ค่อยว่าเขาขุดหลุมม่นเด้ม่นม่นจริงๆหลุมมันนั่นน่ะ ค่อยลงไปอยู่หั่นกับเด็กน้อยผู้หนึง
มันก็ไปสองโมเมนต์สองคนบ่บัดนี้
เป็นสองคนนั่นแหละ
นี่ แล้วจะสิแปลว่าที่ไหน
ก็จะว่าข่อยว่าจะข่อยสิแปลจังได อันหลุมนั่นเขาขุดม่นเด้ ข่อยลงไปกับผู้หนึงนั่น
เหมือนมันอยู่ในถังขยะหรือเปล่าว่า
ถือว่าเป็นเด็กน้อยแต่ว่า เป็นผู้ชายคือกันนะ
อืม
ย่างรถย่างเล่นอยู่ในอันหลุมนะย่างวนๆอยู่
สอ
เจ้าสิตี
สอง ศูนย์สองสามสี่เนาะ
พี่มานาน
สอนี่เนาะ
อืม
บ่
เออหอจีนะ
ฮอดสี่บ่สู
เออ
สอน่ะ
เออ
สอศูนย์ดิ
จำได้
สอง สาม
ก็คือ
ศูนย์ สอง
หันหน้ามาทางพี่ได้ไหมคะตา
สี่
ค่อย
หันหน้ามาเสื้อกล้องเลย
ก็บ่ได้
ค่อยสิไล่ว่า
<laughs>
เอาคุยกันทางนี้นะ
ตั้งแต่ 01ฮอด04ข่อยคิด
เออคันจะคันรูดว่าเถอะ
เออคันมันรูด
รูดสิรูดแต่ค่าชีหอหนึ่งหอศูนย์
เพราะ ว่าหลุมมันน่ะมันม่นคักใช่ไหม
เออ
ข่อยกับเด็กน้อยผู้หนึงน่ะลงไปยืนอยู่ในหัน
แต่ว่าบ่เกินสี่คิดว่า
คิดว่าบ่เกิน4
ซื้อไหมพี่นัท
บ่เกินสี่
เออ3ก็เป็นได้2ก็เป็นได้
เออคันว่าบ่เกินสี่มันก็หนึ่งสองสามสี่ ว่าแสดงว่าลงทุน400นี่เฮาก็ได้กำไรแล้ว
แต่ข่อยมักนะบ่
อืม
มัก102
อืม
ว่าพูดข่อยมักได้
เออลองมันของบ่มีหัก
อั น FC พี่น้องฟังนั่นจะไปซื้อน้ำตาเด้อตา
เอาอย่า
บัวแล้วซื้อตามแล้ว
โซกัน จะไปซื้อตาเว้าครับ
บ่ ให้เสื้อหน่อยแต่บ่ให้เสื้อหลาย
โอ้ยสนทนาครับอัน
ก็ลองดูมันเป็นของดวงใครดวงมัน
ของบ่มีหัก
อย่าซื้อน้ำตาหมื่นนี่นะตาหมื่นละซื้อ
น้อยไปสิซื้อน้ำข่อยเพียข่อยบ่ได้ขาย
บ่อยากซื้อตามเจ้าอะนะ
จะได้เล่นกับอันก็ไอ้เหมือน
งวดนี้น่ะซื้อตัวไหนคะ
นี่ไงกำลังตีอยู่นี่
อืม
กำลังตีเลขกันอยู่นี่
เอาเออคือ
อืม
ขั้นสิรูดก็รูดเลยคือว่าในรับขั้นว่า เกิดสมมติว่าหลักร้อยเป็นศูนย์นี่ เกิดสมมติว่าไม่เกินสี่
บ่ผู้ยืนน้ำข่อย
เจ็บแน่นอน
ผู้ยืนน้ำข่อยน่ะเป็นเด็กน้อยอยู่ข่อยเบิ่งน่ะเป็นเด็กน้อยอยู่ยืน
มาครับ
อันหลุมน่ะก็
ตีเอาด้วยครับ FC ด้วยครับ วันนี้ตาเหมือนได้ตีออกมาแล้วนะครับ ไม่เกินสี่นะครับงวดนี้
อืม
รูดรูด
ตา
02 01 04อะไรก็เอาศูนย์มาก่อนเนาะ
01 02 03 04
จัดไปนะครับงวดนี้นะครับ
รูด
แต่ว่ารูดไม่ถึงห้ารูดแค่สี่
รูดแค่สีลงมาบอกคะ
ถ้ามันเป็นกระเบียนเป็นเหล็กล่างนี่ข่อยเบิ่งเพราะว่ามันเป็นหลุมในดินนี่หลุมมันน่ะบ่แม่นหลุมสูงๆนี่เป็นหลุมในดินหลุมเขาขุดมันมนในดินเลยมันจะเป็นเหล็กล่างหรือเหล็กบนก็บ่จักนั่นแหละเนาะ
นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จังหวะ แต่ว่าสำหรับข่อย
สวัสดีครับ
ลางเล่าวบ่เคยฝันจักเถื่อแป้ก็ฮอดบ่เป็นคันว่าลางกับเล่าวน่ะ
บ่
เออเอากระบุงใส่ก็ไปซื้อกับเขาเอาเบิดบ่ได้คืนมาจักเถื่อ
เอาแต่ไทยนี่เนาะค่ะเนาะ
เออ
เอาแต่วันที่ 1กับวันที่ 16นี่บอก
เอาละเมื่อก่อนมาเล่นน้องแหงแล้วเว้ย
เอาจะกลับแล้วบอกคะ
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคครับผมตอนนี้ตาชาญก็จะกลับแล้วนะครับผม
อ่า
คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
จับกล่องไว้เพื่อนนี่เด้อ
ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อันสีขาวก็แล้วแล้ว